สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ unit ที่ สอง ของรายการ Basic English Conversation รายการที่จะนำเสนอบทพูดหรือประโยคพูดในภาษาอังกฤษเพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการสนทนาภาษาอังกฤษได้ดำเนินรายการโดยครูเคนเองครับผม ใน unit ที่ สอง นี้นะครับผมจะต่อเนื่องจาก unit ที่ หนึ่ง ที่เราว่ากันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะในคลิปที่แล้วว่าด้วยเรื่องของการทักทายเช่นเดียวกัน แต่คราวที่แล้วเป็นการทักทายแบบเป็นทางการนะครับแต่ว่าคราวนี้นะฮะใน unit ที่ สอง นี้จะเป็นการทักทายทั่วไป และก็การทักทายในลักษณะของสิ่งที่เขาเรียกว่า informal หรือว่าแบบไม่เป็นทางการนั่นเองนะครับไม่รอช้าเลยเราไปดูกันเลยนะฮะการทักทายแบบทั่วไปนะฮะ common greetings นะมีอะไรบ้างนะฮะผมว่าหลาย ๆ ท่านเคยเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยแรก ๆ เลยนะตอนเด็ก ๆ เลยใช่ไหมเรามาดูประโยคที่ หนึ่ง กันก่อนเลย ประโยคนี้เลยครับ
Hello, how are you?
ซึ่งมีความหมายว่า สวัสดีคุณสบายดีไหมนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วถูกต้องไหมครับ นอกเหนือจากตรงนี้ฮะ common greetings นะหรือว่าการทักทายทั่วไปที่เราทราบมาอีกก็มีแค่เปลี่ยนแค่คำว่า hello เป็นอะไรเอ่ย
Hi, how are you?
แน่นอนครับผมเปลี่ยนเป็นแค่ hi ธรรมดานะซึ่งความหมายก็เหมือนกัน จะมีความต่างกันแค่คำว่า
Hello.
กับคำว่า
Hi.
ซึ่งสองคำนี้เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับผมดังนั้นวันนี้นะฮะ common greetings ที่ครูเคนอยากจะนำเสนอเนี่ยจะต้องมีความต่างกันไปแน่นอนนะฮะตามครูเคนมาดู สอง ประโยคแรกกันเลยครับผมประโยคที่ หนึ่ง ครับ
How's it going?
และประโยคที่ สอง
How are you doing?
ซึ่ง สอง ประโยคนี้นะครับผมมีความหมายใกล้เคียงกันนะครับก็คือเป็นยังไงบ้างหรือว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมในประโยคที่ หนึ่ง นี้คุณจะเห็นได้ว่ามันมีคำว่า it อยู่ it ที่ว่าตรงนี้ก็คือชีวิตคุณนั่นเองนะช่วงนี้ชีวิตคุณเนี่ยดำเนินไปเป็นอย่างไรบ้างนะมีคำว่า going คุณเห็นไหมฮะแต่ไม่มีใครไปไหนทั้งสิ้นนะฮะก็คือชีวิตคุณเนี่ยดำเนินไปอย่างไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับส่วนประโยคที่สองครูเคนใส่วงเล็บในคำว่า are ไว้นะครับผมเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าคุณดูหนังฮอลลีวูดมาหลาย ๆ เรื่องแล้ว คุณมักจะได้ยินประโยคนี้ครับ
How you doing?
ซึ่งเป็นการละคำว่า are ไว้ถูกต้องไหมครับผมโอเคแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเรียนแบบไม่ละ are แล้วกันเนาะนะครับผมโอเคอย่างนั้นฮะเราไปดูประโยคที่ หนึ่ง ในสำเนียงอเมริกันก่อนเลยครับ
How's it going?
How's it going?
ต่อมาครับผมสำเนียงอังกฤษฮะ
How's it going?
How's it going?
และไปจบที่สำเนียงออสซี่
How's it going?
How's it going?
โอเค ส่วนคำตอบนะฮะสำหรับคำถามที่ว่า
How's it going?
เราสามารถตอบด้วยประโยคนี้ครับผม
It's going well.
ซึ่งมีความหมายว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีนะมันดำเนินไปได้เป็นอย่างดีนะครับผมมันที่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วมันคือชีวิตใช่ไหมฮะชีวิตเราช่วงนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีนั่นเอง เราไปต่อกันที่ประโยคที่ สอง กันดีกว่าครับผมกับสำเนียงอเมริกันครับ
How are you doing?
How are you doing?
ประโยคนี้ต้องขออนุญาตบอกไว้นิดหนึ่งนะฮะว่า native speaker นะหรือว่าผู้พูดเจ้าของภาษาบางท่านนี่ฮะเขาอาจจะออกเสียงสั้นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น how are you doing นะไม่ต้องเต็มๆนะฮะบอกอาจจะออกเสียงเป็น how are you doing นะครับผมนะฉะนั้นฮะเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจด้วยเนาะเวลาที่เราได้ยินใครทักทายเรามานะครับผมไปดูประโยคนี้ของสำเนียงอังกฤษกันครับผม
How are you doing?
How are you doing?
เช่นเดียวกันนะครับผมกับสำเนียงอเมริกันนะฮะสำเนียงอังกฤษเองฮะคนอังกฤษก็อาจจะออกเสียงคำว่า r เป็นเสียงสั้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคเราไปต่อกันที่ออสซี่ครับผม
How are you doing?
How are you doing?
และประโยคที่เราสามารถตอบคำถาม
How are you doing?
ได้นะฮะก็คือประโยคนี้เองฮะก็คือประโยคที่ว่า
I'm doing well.
ก็คือฉันสบายดีใช่ไหมครับผมโอเคนะครับเราไปต่อกันที่ประโยคอื่นๆกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อ common greetings หรือว่าการทักทายทั่วไปนะครับผมประโยคที่หนึ่งครับ
How's everything?
ประโยคที่สอง
How are things?
และประโยคที่สาม
How's life?
สามประโยคนี้นะครับผมแปลคร่าวๆได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะประโยคที่หนึ่งตรงตัวเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นยังไงบ้างประโยคที่สองสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรบ้างประโยคที่สามชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับผมสามประโยคนี้นะครับผมเราไปฟังสำเนียงแต่ละสำเนียงกันเลยนะของแต่ละประโยคประโยคที่หนึ่งครับผมสำเนียงอเมริกัน
How's everything?
How's everything?
สำเนียงอังกฤษครับผม
How's everything?
How's everything?
และจบด้วยสำเนียงออสซี่ครับ
How's everything?
How's everything?
ถัดมาครับผมประโยคที่สองนะครับผมสำเนียงอเมริกัน
How are things?
How are things?
เช่นเดียวกับประโยคก่อนหน้านู้นเลยฮะที่นำเสนอไปเนี่ยคำว่า r นะฮะสามารถออกเสียงสั้นได้ด้วยเนาะนะครับผมถัดมาสำเนียงอังกฤษครับผม
How are things?
How are things?
และเรื่องของเสียงสั้นเช่นเดียวกันครับและเราไปจบกันที่สำเนียงออสซี่ครับผม
How are things?
How are things?
ประโยคที่สามครับผมฮะสำเนียงอเมริกัน
How's life?
How's life?
สำเนียงอังกฤษ
How's life?
How's life?
และสำเนียงออสเตรเลียครับผม
How's life?
How's life?
โดยสามประโยคนี้นะครับผมเราสามารถตอบได้สั้นๆเลยว่า
Very well.
ก็คือสิ่งต่างๆมันดีมากๆเลยนะครับผมหรือว่าชีวิตช่วงนี้มันดีมากๆเลยฮะเราสามารถตอบสั้นๆได้อย่างนี้เลยครับผมโอเคถัดมาครับผมหัวข้อเดียวกันนะฮะ common greetings นะฮะโอเคเราไปดูประโยคอื่นๆกันต่อครับผมประโยคที่หนึ่งครับ
How's your day?
และประโยคที่สอง
How's your day going?
ตรงนี้นะฮะแปลได้ตรงๆเลยนะฮะก็คือวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะหรือว่าประโยคที่สองถ้าคุณอยากแปลว่าเออวันนี้ของคุณเนี่ยดำเนินไปเป็นอย่างไรบ้างก็ได้นะไม่มีใครไปไหนนะอย่างที่ผมบอกมามันใช้คำว่า going ก็จริงแต่บอกว่าการดำเนินเนี่ยการดำเนินไปของของวันนี้ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองโอเคเราไปฟังประโยคที่หนึ่งในสำเนียงอเมริกันกันก่อน
How's your day?
How's your day?
คำว่า your ในประโยคนี้นะครับผม native speaker หรือว่าเจ้าของภาษาอาจจะพูดด้วยเสียงรวบคำหรือว่าเสียงสั้นได้นะครับผมโอเค เราไปดูประโยคนี้ในสำเนียงอังกฤษกันดีกว่าครับผม
How's your day?
How's your day?
และเช่นเดียวกันนะในเรื่องของการพูดรวบคำนะครับผมเราไปต่อกันที่สำเนียงออสซี่ครับ
How's your day?
How's your day?
ต่อมานะครับผมประโยคที่สองนะครับผมในสำเนียงอเมริกันนะครับ
How's your day going?
How's your day going?
และแน่นอนในเรื่องของเสียงสั้นหรือว่าการพูดรวบคำยังมีอยู่นะครับผมโอเคประโยคนี้ในสำเนียงอังกฤษครับ
How's your day going?
How's your day going?
เช่นเดียวกันเนาะเรื่องของเสียงสั้นหรือว่าการพูดรวบคำจบด้วยสำเนียงออสซี่ครับผม
How's your day going?
How's your day going?
สำหรับสองประโยคนี้นะฮะเวลามีใครถามเรานะเราสามารถตอบด้วยประโยคนี้ครับผม
It's going well.
และ it ของเราก็หมายความว่าวันนี้มันดำเนินไปได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปต่อกันที่ common greetings นะฮะเซตถัดมานะครับประโยคที่หนึ่งครับ
Good to see you.
และประโยคที่สอง
Nice to see you.
สองประโยคนี้มีความหมายนะฮะก็คือดีใจที่ได้เจอคุณอ่ะแสดงว่าต้องเคยรู้จักกันมาก่อนนะฮะแล้วก็พูดด้วยประโยคนี้นั่นเองนะครับโอเคนะฮะเราไปดูประโยคนี้นะครับประโยคที่หนึ่งในสำเนียงอเมริกันครับ
Good to see you.
Good to see you.
นะแล้วก็เช่นเดียวกันกับที่บอกมาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของการออกเสียงสั้นหรือว่าการพูดรวบคำนะครับคำว่า to เนี่ยอาจจะเป็นเสียงสั้นได้นะครับผมโอเคถัดมาครับผมสำเนียงอังกฤษครับ
Good to see you.
Good to see you.
และเช่นเดียวกันนะฮะเรื่องของเสียงสั้นนะครับผมหรือว่าอาการพูดรวบคำนะครับจบด้วยออสซี่ครับผม
Good to see you.
Good to see you.
ถัดมาประโยคถัดมาสำเนียงอเมริกันครับผม
Nice to see you.
Nice to see you.
เสียงสั้นหรือการพูดรวบคำก็ยังมีอยู่นะครับผมสำเนียงอังกฤษ
Nice to see you.
Nice to see you.
และสำเนียงออสซี่ครับผม
Nice to see you.
Nice to see you.
สำหรับสองประโยคนี้เวลาใครทักทายเรามานะครับเราก็สามารถทักทายกลับด้วยสองประโยคนี้หรือว่าประโยคเดิมที่เขาพูดมาแค่เติมคำว่า to เข้าไปข้างหลังนั่นเองนะฮะเราไปฟังประโยคแรกกันครับ
Good to see you too.
ประโยคที่สองครับ
Nice to see you too.
นะก็คือดีใจที่ได้เจอพวกเขาด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคถัดมาเราไปดูเซตถัดมาครับประโยคแรกครับ
Long time no see.
นะครับแล้วก็ประโยคที่สอง
It's been a while.
ซึ่งสองประโยคนี้มีความหมายคล้ายๆกันเลยนะฮะก็คืออ่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งภาษาไทยเราก็ทักทำนองนี้เหมือนกันถูกต้องไหมครับนะครับตรงนี้มี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากจะนำเสนอนิดนึงนะครับคำว่า long time no see ตรงนี้นะครับผมมาจากสำนวนจีนที่ว่า
好久不见。
คือภาษาอังกฤษตรงนี้นะฮะยืมมาจากภาษาจีนเลย เพราะว่าภาษาจีนเขาพูดอย่างนี้ แปลว่าไม่เจอกันตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะนานแล้วนะที่ไม่เห็นกันไม่ได้เจอกันนะครับผมฉะนั้นตรงนี้บางที่เขาเรียกว่าเป็น Chinglish นะก็คือเป็นอังกฤษสไตล์จีนนั่นเองเขาขอยืมของจีนมานะครับผมอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมโอเคอ่ะเราไปฟังประโยคนี้ในสำเนียงอเมริกันกัน
Long time no see.
Long time no see.
สำเนียงอังกฤษครับ
Long time no see.
Long time no see.
ต่อด้วยออสซี่ครับผม
Long time no see.
Long time no see.
และประโยคถัดมาครับสำเนียงอเมริกันครับ
It's been a while.
It's been a while.
อังกฤษครับผม
It's been a while.
It's been a while.
แล้วก็ออสซี่ครับผม
It's been a while.
It's been a while.
ส่วนประโยคในการตอบนะครับผมเขาบอกว่าเวลาใครทักทายเรามาด้วยประโยคที่ว่า
Long time no see.
หรือ
It's been a while.
มักจะตามด้วยคำถามเหล่านี้ครับผมก็คือคำถามที่ว่า
How have you been?
หรือ
What's new?
หรือ
How's life?
เนี่ยดังนั้นฮะเราก็เอาวิธีการตอบสามประโยคนี้นะฮะมาตอบกับสิ่งที่เขาถามเรามาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคเราไปดูหัวข้อถัดมาก็คือ informal greetings นะฮะก็คือการทักทายแบบไม่เป็นทางการเมื่อกี้การทักทายแบบทั่วไปเนาะอันนี้แบบไม่เป็นทางการครับผมซึ่งหลายๆคนดูภาพยนตร์มาผมมั่นใจว่าเคยเจอประโยคเหล่านี้มาหมดแล้วครับประโยคที่หนึ่งครับ
What's up?
ประโยคที่สอง
What's new?
และประโยคที่สาม
What's going on?
ซึ่งสามประโยคนี้ครับผมมีความหมายว่าเป็นไงบ้างมีอะไรใหม่หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะก็คือมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆในชีวิตคุณบ้างนะสำหรับการถามคำถามประมาณนี้นะครับผมเราไปฟังประโยคที่หนึ่งในสำเนียงอเมริกันกันครับ
What's up?
What's up?
สำเนียงอังกฤษครับ
What's up?
What's up?
ต่อด้วยออสซี่ครับผม
What's up?
What's up?
ประโยคที่สองครับผมสำเนียงอเมริกันฮะ
What's new?
What's new?
สำเนียงอังกฤษ
What's new?
What's new?
แล้วก็สำเนียงออสเตรเลีย
What's new?
What's new?
ประโยคสุดท้ายครับผมฮะสำเนียงอเมริกัน
What's going on?
What's going on?
อังกฤษครับผม
What's going on?
What's going on?
ออสซี่ครับผม
What's going on?
What's going on?
สำหรับสามประโยคนี้นะครับผมเราสามารถตอบด้วยสามสิ่งนี้นะครับผมกลับไปได้เลยเขาถาม what's up กลับมาแล้วก็ what's up กลับไปได้เลยนะครับผมหรือว่าเขาถามว่า what's up มาเราสามารถตอบด้วย
Nothing.
หรือ
Not much.
นั่นเองนะครับผมนะฮะนี่จำไว้เลยเนาะอันนี้จริงๆฝรั่งก็ตอบอย่างนี้จริงๆนะฮะจากประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมานะครับผมโอเคครับผมฮะขอบคุณมากๆครับผมสำหรับการติดตามคลิปที่สองของรายการ Basic English Conversation นี้นะครับผมเดี๋ยวในคลิปถัดไปหรือว่าใน unit ถัดไปหน่วยการเรียนรู้ถัดไปเนี่ยผมจะนำเสนอเรื่องของ introduction หรือว่าการแนะนำตัวนั่นเองนะครับผมติดตามรับชมกันได้นะฮะอย่างที่บอกไปเนาะชอบรบกวนกดไลค์มีคำถามหรือว่ามีคำชี้แนะอะไรต่างๆหรือมีหัวข้อที่อยากจะให้นำเสนอเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์มาหาผมได้นะฮะถ้าชอบมากจริงๆรบกวนกดติดตามผมด้วยนะฮะช่วยกันทำมาหากินนิดนึงเนาะนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วเจอครูเคนใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ